สายแดงอันนี้คือบวกนะครับ บวกก็ใส่บวกเลยนะครับ แผงหนึ่งแผงสามารถรัน ปั๊มน้ำสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งไอ การทดลองคอนเวอร์เตอร์นะครับ คอนเวอร์เตอร์ส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำสองนิ้วที่ผมเคยรีวิวประจำนะครับ ตัวสีเขียว แต่ของผมมันบ่แม่นสีเขียวแล้วนะครับ เพราะว่ามันถูกตากแดดตากลมตากน้ำอยู่ในนี้ แผงอะมอฟัสนะครับเราก็จะใช้แผงเดียว ทดสอบดูนะครับว่า <laughs> น้ำ แค่นี้นะครับ มันจะขึ้นบ่นะครับ ถ้าบ่ขึ้นเราก็ลองจะลองใช้สองแผงดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อะมอฟัสหนึ่งแผงก่อนนะครับ ต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์ แล้วก็ รันปั๊ม สองนิ้วสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ ไปไปดูกัน ในการเอ่อในการจะใช้ปั๊มยี่สิบสี่นะครับ เราก็ต้องเอา คอนเวอร์เตอร์อนุกรมกันก่อนนะครับคอนเวอร์เตอร์อนุกรมกันก็คือผมจะเอา L ลบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ L ลบหนึ่ง ใส่วะ L ลบหนึ่ง จ้ำกับ L บวกสองนะครับ เนี่ยจำกัน ดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ L ลบหนึ่งมาจ้ำกับ L สองบวกนะครับ L หนึ่งบวก L หนึ่งลบ มาจ้ำกับ L สองบวก และทีนี้มันก็จะเหลือ L สองลบกับ L หนึ่งบวก ตัวนี้คือ เราจะเอาไปใช้งานระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ตอน ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จแล้วนะครับ คือเอา เอาท่อใส่ใน อ่า ตัวเครื่องปั๊มนะครับ ปั๊มสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ สีเขียว ต่อสายนะครับ สายขึ้นมา เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า มันจะขึ้นบ่ครับ ระยะทางชันประมาณนี้ สุดท่อพอดีนะครับ ท่อสี่เมตรนะครับ ถ้ามันขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ปั๊ม แผงอะมอฟัสแผงเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ แต่ตอนนี้ผม เอาสายเข้าก่อน นะครับ สายของปั๊มนะครับ ผมจะต่อตรงเข้ากับเอ่อ L ที่เหลือคือ L หนึ่ง L หนึ่งบวกนะครับ L หนึ่งบวกและ L สองลบนะครับ เดี๋ยวนะครับ ทำงานคนเดียวแป๊บนึง วันนี้ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับเอาแต่กันสั่นมา ไอตัวนี้นะครับสายก็ สายถ้าบวกก็คือบวกนะครับก็คือ แอล หนึ่ง บวกนะครับ แอล หนึ่ง บวก ก็ใส่สีแดง แอล หนึ่ง ลบไอ แอล สอง ลบก็ใส่สีดำนะครับ เดี๋ยวไล่สายให้ดูนะครับ สายนี้นะครับ สายนี้ จะลงไปหาปั๊มโดยตรงนะครับเนี่ย จะลงไปหาปั๊มโดยตรง นู่นปั๊ม เดี๋ยวเราจะเอาแผงตากแดดนะครับทีนี้ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับโทษนะครับ อ่า แผงเราตากแดดละ นิดนึงนะครับ มาทีนี้นะครับทีนี้ สายที่เราต่อเข้าแล้วเมื่อวานนะครับเพราะเพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานผมก็ทดสอบทดสอบ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการชาร์จแต่วันนี้จะทดสอบเกี่ยวกับปั๊มนะครับ สายนี้ก็คือ พี วี บวกแล้วก็ พี วี ลบนะครับก็คือสายที่มาจากแผงบวกและก็ลบนะครับ เราก็สามารถเอามาต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อยังไง <laughs> โอ้ยากแท้ เห็ดคนเดียวเนี่ย อ่ะลองตั้งดู จะได้ไหม ขอประทานอภัยนะครับ สายแดงอันนี้คือบวกนะครับ บวกก็ใส่บวกเลยนะครับ ถ้ามันทำงานก็พัดลมมันก็เริ่มหมุนนะครับ พัดลมหมุนนะครับ ตอนนี้คือพัดลมหมุนละ อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แผงหนึ่งแผงสามารถรัน ปั๊มน้ำสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ได้หรือไม่นะครับ ปั๊มน้ำสองนิ้วด้วยนะครับ โอ้โอ ขึ้นนะครับ อ้าว เดี๋ยว มันมันล่มแล้วนะครับมันล่มเดี๋ยวรอแดดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า อ่ะดูนะครับดูอ่ะแดดมาแล้วแดดมาแล้วอ่ะแดดมาแล้ว อ้าวนะครับดูนะครับ <laughs> โอ้ คือ ดูนะครับ เอียงประมาณสี่สิบห้าองศาสี่เมตรนะครับ น้ำขนาดนี้นะครับสำหรับแผงอะมอฟัสหนึ่งแผงนะครับ แผงอะมอฟัสหนึ่งแผงครับ เป็นไงบ้างครับ ปั๊ม สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ ย้ำนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ ต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ใช้แผงอะมอฟัสแผงเดียวนะครับ สามารถทำงานได้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวหาท่อก่อน ท่ออยู่ใส่นอบาน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูกันอีกนะครับ